เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ขอนแก่น ภายใต้มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ CEA ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น ผนึกพลังหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และกลุ่มธุรกิจสร้างสรรค์ต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2565 ครั้งที่ 2 ภายใต้แนวคิด Think Link Things วิเคราะห์เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่ง ที่สะท้อนการผสานสินทรัพย์ทางภูมิปัญญาและวัฒนธรรม เข้ากับความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบและนวัตกรรม แสดงศักยภาพของบุคลากรและธุรกิจสร้างสรรค์ ผ่านผลงานที่เก็บเกี่ยวและได้รับแรงบันดาลใจจากสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมอีสาน ภายในงานพบกับการจัดแสดงผลงานและกิจกรรมกว่า100รายการ จากนักสร้างสรรค์และผู้ประกอบการจากทั่วภูมิภาคอีสานมากกว่า 300 ราย บนพื้นที่ผ่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ศรีจันทร์กังสดาลในจังหวัดขอนแก่นและทั่วภาคอีสาน ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม 2565
งานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์นะคะ 2565 ก็นับว่าเป็นงานที่สำคัญที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์พยายามที่จะจัด ประจำปีนะคะที่ ปกติเราจะจัดที่ขอนแก่น ซึ่งเป็นเมืองที่เรามี สำนักงานตั้งอยู่นะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเป็นการที่สร้างพื้นที่นะคะให้แก่ผู้ประกอบการหรือนักคิดสร้างสรรค์นะคะที่จะได้มาร่วมในการที่จะแสดง ผลงานนะคะ หรือรวมทั้งมีการที่จะมีนักวิชาการ หรือผู้เชี่ยวชาญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มาร่วมในการที่จะจัดสัมมนาจัด แสดงความคิดเห็นต่างๆด้วย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาทางด้านงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะในภาคอีสาน ซึ่งเราก็พยายามที่จะเชิญชวนให้ นักคิดสร้างสรรค์เนี่ยจากภาคอีสานมาหลายๆจังหวัดมาร่วม คือไม่ใช่งานของขอนแก่นจังหวัดเดียว แต่เป็นงานของอีสานทั้งภาค เพราะฉะนั้นจะเน้น 3 สาขาด้วยกันนะคะ ก็คือสาขาบันเทิง สาขาอาหารอีสาน แล้วก็รวมทั้งงานออกแบบหัตถกรรมนะคะของอีสาน ซึ่ง ก็ถือว่าเป็น สาขาที่ อีสานเนี่ยมีวัตถุดิบ มีวัฒนธรรมประเพณีนะคะ มีความรู้ความสามารถของผู้ประกอบการเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ที่จะเอามาต่อยอด